ปิดตำนาน กวางเดียร์ลอง ประกาศยุติบทบาทการเป็น Sex Creator แล้ว กวาง Sex Creator ล่าสุดได้ออกมาประกาศข่าวผ่านทาง Facebook เดียร์ลอง สวัสดีค่ะ กวางเดียร์ลองนะคะ วันนี้กวางอยากจะมาแจ้งเรื่องที่สำคัญมากของกวางนั่นก็คือ การยุติบทบาทการเป็น Sex Creator ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ เนื่องจากช่วงหลังๆมางานในส่วนนี้เริ่มกระทบจิตใจค่อนข้างมาก แม้จะเป็นอาชีพที่ไม่ได้เบียดเบียนใคร แต่หลังจากที่ทำงานนี้มาได้ระยะเวลาหนึ่ง ก็รู้สึกว่ามันเบียดเบียนตัวตนของกวางเอง จนรู้สึกกระทบต่อสุขภาพจิตอย่างมาก เพราะการที่ต้องเห็นคอมเมนต์ทางเพศตลอด แม้แต่ในโพสต์ก็แทบจะไม่มีอะไรเซ็กซี่เลย มันก็ทำให้กวางเศร้ามาก และกลัวว่าคนจะเริ่มลืมกันไปจริงๆว่ากวางได้เคยทำหรือเคยเป็นอะไรมาบ้าง เลยจะขอถอยกลับมาในจุดที่สบายใจค่ะ ในเรื่องของ digital footprint ที่จะหลงเหลืออยู่ก็ทำใจยอมรับแล้วค่ะ กวางขอรับเอาไว้เป็นเพื่อเป็นบทเรียนกับอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นๆนะคะ สำหรับเว็บ OnlyFans กวางก็ขอขอบคุณสำหรับเหล่า supporter ที่สนับสนุนกวางมาโดยตลอดค่ะ หลังจากนี้ผลงานก็คงไม่ได้แรงเท่าที่ผ่านมาแล้ว วงเล็บอยู่แค่ในระดับเซ็กซี่ แต่ยังคงพูดคุยกับกวางได้เหมือนเดิมนะคะ และหลังจากนี้ยังสามารถสนับสนุนกวางต่อได้ในคอนเทนต์ของการสตรีมเกม ASMR หรือว่าจ้างงานในรูปแบบอื่น สามารถติดต่อผ่านสังกัด ALTFO ได้เลยนะคะ ที่ผ่านมาต้องขอโทษที่ปฏิเสธหลายๆงานไป เพราะความมั่นใจไม่มีจนไม่สามารถรับงานได้เลยค่ะปลอใครสงสัยเรื่องย้ายประเทศ กวางยังไม่ได้ย้ายแล้วนะคะ ได้มีโอกาสไปลองใช้ชีวิตดูพักหนึ่ง รู้สึกว่าไม่ได้เหมาะกับตัวเองอย่างที่คิดไว้ เป็นอันว่ากลับมาไทยถาวร คุณสามารถขำให้กับเรื่องนี้ หรือจะให้กำลังใจกันก็ได้เต็มที่เลยค่ะ กวางพร้อมรับจากกวางเดียร์ลอง ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ